นะจะได้กินพร้อมกับของในเซเว่นถ้าใครแพ้จะอดกินครับยังยิงยาวบักเวงจุ๊บเย้แซลมอนกับไข่กุ้งเซเว่นชุบ ยิงชุบ
เอ
yes
ออีกแล้ว
อืมยังยิงยาวบักเวงจุ๊บ
เมื่อไรจะได้กิน
แซลมอนโปะลงไปชิ้นเล็กๆครับ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ อาเลนแซลมอนว้าว
VS ของในเซเว่น
อุ้ยสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับ
อู้ติน่ากินมากเลย
ต้อนรับน้องสาวครับกลับมาทำคลิปแล้วใครคิดถึงพี่โบนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วคอมเมนต์กันมาเลยว่าอยากให้พี่โบเป็นคนจนอีกไหม <laughs> เอาละครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราจะมาปล่อยชุบกันถ้าใครชนะจะได้กินพร้อมกับของในเซเว่นถ้าใครแพ้จะอดกินครับยังยิงยาวบักเวงจุ๊บเย้ ชนะได้กินก่อนเลย ว้าว
อย่างแรกไข่กุ้ง
ว้าวโอ้
อุ้ยน่ากินอ่ะ
โหเด้งๆเลย ว้าวชิ้นอย่างนี้คุณบูนครับโปะลงไปแบบนี้แซลมอนกับไข่กุ้งเซเว่น อืม เข้ากันมาก
น้ำยำพร้อม
ปลาร้าผอมรวมกัน ต่อไป ต่อไป สวยมากทุกคนยังยิงยาวปกปิงชุบ ASMR
ข้าวอบกรอบรสหมูกระทะ
ฉันได้กิน โอ้ยอะไรอ่ะ
อยากกิน
กับแซลมอนเราจะเอามาอะแดปกันด้วยการเอาแซลมอนมาพันเลยพันแซลมอนแบบนี้ จุ่มน้ำจิ้มลงไป
อืม
กรอบ แซ่บเนื้อแซลมอนนุ่มๆต่อไปกันเลยทุกคน ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
เอ
yes
ออีกแล้วเมื่อไรจะได้กินกับเขาบ้างเนี่ย
ใจเย็นพี่ก็ไม่ได้
เอาไปเลยมาม่าเผ็ดมาเลเซีย
ไม่เป็นไรน่าจะเข้ากันได้อยู่แซลมอนกับมาม่าเผ็ดมาเลเซียครับคนข้าพริกคือเผ็ดที่สุดในโลกเลยครับ แล้วฉันจะรอดไหมป๊าด อืมเผ็ดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แก โปะเซล อะโปะเซล
ขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ของฉันอันนี้ของฉันครับ มาม่าร้อนๆ อืม แค่คำนี้ก็เผ็ดแล้ว โอ้ยเผ็ด อืม ขอบคุณมาก โคตรเผ็ดเลยทุกคนสรุปก็คือ ไม่ไหวอันนี้ เงยยิ้มอะไรอ่ะ
ไม่ได้ยิ้มเลย
เผ็ดมากยังยิงยาวยิงจุ๊บ
เมื่อไรจะได้กิน กับเขา
ไปทำบุญมาเยอะๆนะกี่อันแล้วนะสามสี่อันแล้วนะ ไม่เป็นไรมันยังมีอีกหลายอันอันท้ายๆหนูจะชนะเรียงเลยก็ได้มาของพี่ได้กินอะไรครับ
ทูน่าสเปซ
เย้ น่าจะดับเผ็ดได้พอดีเลย thank you คือเชโบทุกคนที่ชอบกินมากคือแบบ นี่เขาจะมีช้อนให้ มีตัวแครกเกอร์ให้ แครกเกอร์ลงไปแบบนี้เป็นชิ้นๆนะครับเรียงๆแบบนี้เลยแม่ อุ้ย กลิ่นชีสทูน่าหอมมากแม่ อะไรดูนะว่าคิดอะไร ไม่เหมือน
มันเหมือน
ไม่เหมือนโปะลงไปครับอันนี้เป็นรสชีสยืดยืดเยิ้มๆแซลมอนโปะลงไปชิ้นเล็กๆครับ เข้ากันมาก มีความแบบชีสทูน่าหอมๆแล้วก็แซลมอนนุ่มๆฉ่ำๆเลยทุกคนมารอบนี้โบต้องชนะบ้างแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ตลอดยังยิงยาวปากกายิง
ดูด้วย ดูไม่ค่อยขึ้นเลย
ไปทำบุญ
ใส่สแน็คเอาไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้กิน
มันยังชิ้นใหญ่อยู่เลยโรยลงไปครับกุ๊ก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 
ว้าว
แบบน่าจะกรอบๆหอมๆทุกคน อืมกลิ่นสาหร่ายหอมมากเอาแล้วนะ ยังยิงอยากไปยิงจุ๊บ หุย
ทำใจ เริ่มทำใจแล้ว
เฮ้ย แม่หนูไม่ได้กินเลยนะ
อันต่อไปเอาไปเลยผักโขมอบชีส
วางครับวางคติตัดก่อน
แล้วไม่มีเสียงแล้วอ่ะ
นะครับทุกคนจะเป็นแบบชีสแบบยืดๆแบบนี้เลยว้าวแต่เราก็จะใส่แซลมอนนะครับผสมลงไปแบบนี้เลยจะ น่ากินมากไปลองเลยแซลมอน
มับ
ไปถึงอำเภออะไรเนี่ย อุ้ย อะไรวะ อืมอืมอ่ะพันคอเอาจุ๊บ จุ๊บ
ชีวิตมันจะ
ไปคือ
มากรุบ
หมึกกรุบเซเว่นของซันซูกินกับแซลมอน ว้าวว้าวว้าวจะใส่หมึกกรุบนะครับลงไป นี่เข้าไปในแซลมอนที่เราแบบหั่นเปิดออกมา เป็นคำๆเหมือนซูชิแบบนี้น่าลองมากแล้วเนี่ยของโปรดมันด้วย อืมนุ่มหวานแซลมอน มีความหมุกกรุบตัดกรุบกรุบ ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง ปะปะ
แหลม
ฉันชนะกินกับแซลมอนกับสิ่งนี้เซเว่นครับมาอะไร
โครก
ไม่มีน้ำจิ้มเหรอหมายถึงว่าแบบ
ไม่มีเขาจิ้มคนในโครกเลย
จริง ถ้าครับ เอาดีๆแซลมอนกับโคลาทุกคน
หวานเนี่ย
ทูทีไป มันได้แต่ว่ามันเป็นแบบแนวเหมือนกินของแนวของหวานมากกว่าทุกคน งงยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุ๊บ
อะไรอะ
ความรักชนะทุกอย่าง พี่ชนะ พี่ได้กินอันนี้
ตะกะอะไรก่อน
มันเป็นรูปแบบ รูปรูปกับแบบเหมือนมีกะเพราอยู่ในชีสจริงๆอ่ะครับโปะลงไปกับชีสแบบนี้ครับทุกคนนี่แล้วเราก็จะเอาแผ่นนะครับเหมือนมาม้วนเขาแบบนี้ หุยดูดีนะ อืมกลิ่นของเขา ใครใครมา
ว้าว
อืม
น้ำลาย
ยังยิงยาวเปิดไปยิงจุ๊บ
อะไรอีกอะ
อันนี้ปีศาจอันนี้อะไร
ค้อน
ค้อนปีศาจกินค้อน ชนะ อันต่อไปของพี่กิน <laughs> สาหร่ายโอ้
อืม
หอมนุ่ม
อืม
ไปชุบกันต่อครับ
อาหารต่อไปไม่ต้องเปิดยูทูบแล้วกินไปเลย
เฮ้ยไม่ได้ คนดูเขาอยากเห็นหนูกิน
แค่กิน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 ไปเลย
ไม่เอามาไปชุบกันยังยิงยาวปากกระบอกให้โบชนะ
เฮ้ยท้อแท้กับชีวิต
แก
ในไก่
นี่มันมันอยู่ข้างในมันแบบเป็นเด้งแบบนี้แล้วเราก็จะเอาแซลมอนนะครับชิ้นเล็กๆมาพาดแบบนี้
อีกแล้ว
ไม่เป็นไรเอามือนี่เป็นมือบิดมือบิดได้แล้ว ทุกคนแซลมอนพาดแบบนี้ครับไก่หยองครับ
แหมอยากจะแบบทุบ
อร่อยคลิปนี้โบ ไม่ได้กินเลย
เอ้ยอยากกินบ้างอ่ะ
ขอโทษด้วยก็ที่เหลือนี้นะครับตีก็จะเอาไป เก็บนะครับเพราะว่าน้องไม่ชนะน้องก็อดกินนะครับทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าแต่ถ้าอยากให้โบกินกดไลค์คลิปนี้ถึง สามพัน ไลค์ เดี๋ยวให้โบมากินแซลมอนใหม่อีกคลิปหนึ่งครับทุกคนไปบ๊ายบายน้องกิน
กดไลค์ด้วยอยากกิน